มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปพบกับต้นแบบผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้ใจบุญเป็นจำนวนมากที่ให้การช่วยเหลือสานต่อและใส่ใจในพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นแบบอย่างที่ดี รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
โครงการเสาอโศกผู้นำศีลธรรมเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งปีนี้ได้จัดให้มีการคัดสรรบุคคล องค์กรที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ได้กำหนดไว้ในโครงการ เป็นบุคคล องค์กร ต้นแบบทางพระพุทธศาสนา เข้ารับรางวัลเสาอโศก ผู้นำศีลธรรม ประจำปี 2566โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในโอกาสวันมาฆบูชา เพื่อคัดเลือกบุคคลต้นแบบทางพระพุทธศาสนา ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่อุทิศตนทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาในสาขาต่างๆ
รมศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาที่เนี่ยเป็นการทำส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยตรง นั้นเราจึงต้อง แจกรางวัลกันทุกปี
สืบเนื่องสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์องค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทย ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ในพระสังฆราชปถัมภ์โครงการคุณธรรมศีลธรรม นำการศึกษา และมูลนิธิส่งเสริมศีลธรรมสงเคราะห์ ได้ริเริ่มจัดให้มีโครงการเสาอโศกผู้นำศีลธรรมขึ้น ตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน
ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ดีใจอะค่ะ แล้วก็มีกำลังใจที่เราจะได้รับใช้พระพุทธศาสนาต่อไปอะค่ะ เป็นรางวัลที่สำหรับตอบแทนกับบุคคลต้นแบบนะคะ ที่รับใช้พระพุทธศาสนา รู้จักแก่นของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
โดยปีนี้ได้คัดเลือกผู้ที่มีผลงานดีเด่นสนับสนุนกิจการทางพระพุทธศาสนาในด้านส่งเสริมเผยแผ่อุปถัมภ์คุ้มครองพิทักษ์และปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างคุณตุ๊กได้รับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี 2566 อีกทั้งบุคคลทั้งในและต่างประเทศบุคคลที่ได้รับการกำหนดไว้หลายประเภทและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ